ก่อนทำธุรกิจนี้ก็ถ้าปริญญาตรีก็อยู่จุฬาเศรษฐศาสตร์อินเตอร์นะครับ แล้วก็ไปต่อปริญญาโทที่อังกฤษ ใช่ แล้วก็กลับมาได้ไม่นาน 3-4 เดือนครับก็เริ่มโปรเจกต์นี้ทำกับแฟน 2 คน ตอนอยู่นู่นได้ฝึกงานอยู่ในโชว์รูมรถ ก็ไม่ได้ชอบบรรยากาศสักเท่าไหร่ไม่ใช่สายนะครับ แล้วก็พอกลับมา ก็ดูจากเพื่อนแล้วที่ทำแล้วก็ดูจากสายงานที่เราต้องการมันไม่น่าจะเป็นอะไรที่เราอยากทำใจในใจก็แบบอยากทำอะไรเล็กๆร้านเล็กๆอยู่แล้วเพราะเป็นคนชอบทานอาหารอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ชอบไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ก็เลยอยากมีอะไรเป็นของตัวเองซะมากกว่า ตอนอยู่อังกฤษก็อยู่ประมาณปีครึ่งใช่ไหมครับ ก็ไปเจออาหารตัวเนี้ยก็คือกั๋วเปา ถ้าคนไต้หวันเรียกกั๋วเปามันก็คือเหมือน Taiwanese burger เนี่ยแหละครับ แล้วก็ติดใจ ผมกับแฟนก็ชอบพอกลับมาก็แบบว่า หากินไม่ได้เนาะยังหากินไม่ได้ในเมืองไทย เราก็เลยแบบแต่ที่นู่นมันก็คอนเซ็ปต์มันก็คือส่วนใหญ่มันจะเป็นอยู่ในร้านเล็กๆ แบบประมาณเนี้ยครับ 20 seat หรือว่า อยู่ตามแฟร์หรืออยู่ตาม food stall อะไรเงี้ยก็เป็นร้านเล็กๆ ที่ eat outdoor เราก็ก็ชอบคอนเซปต์นี้เนาะแบบแล้วเราก็เพิ่งจบมาด้วย เราก็เลยทำอะไรเล็กๆดีกว่า ก็เลยเกิดมาเป็น Bao and Buns ก็คือไอ้ตัวเบอร์เกอร์เนี่ยครับมันแตกต่างจากเบอร์เกอร์ทางตะวันตก เพราะว่ามันจะเป็นคล้ายๆกับแป้งมันโถซาลาเปา นะครับแต่ว่าสูตรมันคือมันก็จะแบบ มันจะเบากว่าหน่อย มันจะไม่แน่นเหมือนมันโถทั่วไป อันนี้คือแฟนผมก็ develop วิธีเก็บสัดส่วนอะไรเงี้ยครับแล้วก็พวกนั้นมาแล้วไส้เนี่ยคือจริงๆแล้วที่ไต้หวันมันจะเป็นเหมือนหมูสามชั้นตุ๋นชิ้นใหญ่ๆใช่ไหมครับเราก็ลองดูเราอะชอบ แต่ว่าพอลองกับคนไทยลูกค้าอะไรเงี้ยเขาบอกมันไป เราก็เลยปรับมาเป็นแบบหมูฉีกฉีกๆเหมือนแบบ pulled pork ครับแต่ว่ารสชาติจะออกแนวพะโล้พะโล้หน่อย ใช่คือเราทำให้มันเหมือนรสชาติเป็นคนไทย แต่ว่าในคอนเซปต์ของกั๋วเปาหรือเบอร์เกอร์ไต้หวันใช่ครับ ตอนนี้เรามี4ไส้นะครับ ก็จะเป็นหมูตุ๋นไก่ทอดแบบคล้ายๆเบอร์เกอร์ไก่ก็จะเผ็ดๆหวานๆเค็มๆนิดนึงใช่ไหมครับ แล้วก็มีตัวมังสวิรัติอันนี้คือเกิดขึ้นเมื่อตอนที่มีเทศกาลเจเมื่อปีที่แล้ว ใช่ เราก็เลยเป็นแบบ potato ผัดกับน้ำพะโล้ซึ่งคือเราเจตนาการได้เจตนาของมันคืออยากให้ได้ลิ้มรสเหมือนหมู แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ทานหมู หรือไม่ทานเนื้อสัตว์ทานเจหรือมังสวิรัติใช่ครับ แล้วก็มีอันใหม่เป็นไส้ปลาทอด กับทาร์ตาร์ซอสกับพวกกะหล่ำม่วงอะไรเงี้ยครับเหมือนเบอร์เกอร์ปลาใช่ครับ ถ้าพูดจริงๆแล้ว location นี้เป็นความบังเอิญครับ ผมกับแฟนที่จริงตั้งใจไปดูแถวแบบอารีหรือไปดูทองหล่ออะไรเงี้ยครับแต่บังเอิญขับผ่าน เพราะกำลังจะไปกินข้าวแล้วเห็นแบบขอบตามันเห็นพอดีก็เลยเอ้ยตรงนี้น่าดูก็เลยจดเบอร์ไว้แล้วก็วนมาดูอีกทีมันแบบโครงการเขาคือตรงนี้เขามีนานแล้วใช่ไหมครับเจ้าของโครงการเขาก็เพิ่งเริ่ม renovate หน้าตามันก็ดูใหม่ดูทันสมัยมีที่จอดรถใน location แบบนี้มีที่จอดรถถือว่าโอ้โหเป็นที่ทองเราก็เลยแบบเอาตรงนี้ดีกว่า ก็ถ้าคอนเซปต์เราก็คือ casual dining ก็คือหมายถึงว่าเราไม่ได้มีแบบเป็น full service แบบเป็น tablecloth เป็น มี service มีพนักงานเสิร์ฟมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆ fast food นิดนึงก็คือแบบเดินไปสั่งด้านหน้าแล้วแต่เราก็ยังเสิร์ฟอยู่นั่งได้ทั้งวัน อย่างเงี้ยเป็นอาหารเร็วๆใช่แล้วการตกแต่งร้านคือก็ให้มันสบายก็คือเราเวลาตอนอยู่อังกฤษเราชอบที่คอนเซปต์คือว่าโต๊ะบางร้านมันจะเป็นโต๊ะ canteen ใช่ไหมครับโต๊ะแบบ10ที่นั่ง12ที่นั่งเหมือนอันนี้ที่เรานั่งสัมภาษณ์อยู่ก็คือลูกค้านั่ง2คนแล้วก็มีคนมานั่งแจมๆกันได้ใช่แล้วก็อย่างอีกฝั่งหนึ่งของร้านก็จะเป็นเหมือนเบาะนั่ง lounge สบายๆใช่ไหมครับเราก็เลย ก็เพราะว่ามันแบบเราอยากให้มันเป็นร้านที่สบายนั่งได้นานๆอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นแบบนั้นแต่ว่าเราก็เป็น modern แต่เราก็ยัง นึกถึงใช้ความเป็นลักษณะของร้านเราคือเราใช้เข่ง ไม้ไผ่ใช่ไหมครับเราก็เลยเอาไอ้นี่เป็น main decoration ที่อยู่เหนือเคาน์เตอร์ในร้านใช่ก็จะเห็นมันเป็นเข่งใหญ่ทั้งหมดซึ่งเราก็ใช้เข่ง ในการนึ่ง ใช่ครับเพราะมันให้เสน่ห์รสชาติให้กลิ่นมากกว่าการใช้แบบเข่งสเตนเลส ตอนแรกคือเพื่อนครับ word of mouth อย่างเดียวใช่เพราะเราก็ไม่รู้จักสื่อใช่ไหมครับแล้วเงินทุนสำหรับสื่อเราก็ไม่มีถ้าพูดตามความเป็นจริงเรา ไม่ได้มีงบตรงนั้นเพราะร้านอาหารเราก็ลงกับที่นี่แล้วเราก็มีคอสพวกอาหารพวกเด็กใช่ไหมครับแต่เรื่อง PR เราไม่ได้มีจาก marketing เราก็คือแบบเอาเพื่อนและโชคดีมันเป็นยุคของ Instagram ด้วยมั้งครับยุคของการแชร์โซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยก็เลยได้เพื่อนมา คอยอัปโหลดแชร์ให้ครับก็เลยเริ่มจากตรงนั้นแล้วก็บอกต่อคนก็เริ่มมากินสื่อท่องเที่ยวก็เริ่มมาสนใจก็เลยแบบเริ่มเข้ามาชิมก็ลงให้เราอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นสื่อมาอะไรเงี้ยเขาก็ลงให้แล้วเขาค่อยมาบอกนะว่ามาทานนั้นลงให้อะไรอย่างงี้อะไรเงี้ยก็มี magazine ทั้งฟรี magazine พวกรายเดือนวิทยุทีวีอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเราตั้งใจแล้วว่าอยากเป็นอาหารที่ทุกคนเข้าถึงได้เพราะมันก็ค่อนข้างถ้าพูดถึงใหม่ในคอนเซ็ปต์นี้มันค่อนข้างใหม่หมายถึงในตัวคอนเซ็ปต์ตัวอาหารเนี่ยครับมันค่อนข้างเป็นอะไรที่ใหม่ในตลาดกรุงเทพ เราก็เลยอยากจะทำราคาให้แบบทุกคนกินได้นักศึกษากินได้คนทำงานกินได้ครอบครัวมาทานได้ ใช่ครับเราก็เลยเซตแบบนั้นแล้วก็ policy เราก็คือเราใช้ของไทย คือเราก็สนับสนุนโครงการหลวง ถ้าเนื้อเราก็ใช้เนื้อเกษตรหรือเนื้อไทย French เราจะไม่เน้น import นะครับ มันก็เลยทำให้เรา ทำ cost ได้ด้วย ใช่ แล้วเราก็แบบ support เพราะก็คือเขาอย่างผมตอนผมยังอังกฤษอย่างเงี้ยร้านทุกร้านเขาก็ support แบบ British produce ใช่ไหมครับ ใช้ของที่ปลูกในประเทศเขา อันนี้มันก็ช่วยฟาร์มช่วยชาวนา เราก็เลยเอาไอเดียนี้มาเพราะ product ของคนไทยมันก็ไม่ได้แย่ใช่ไหมครับโครงการหลวงก็ดีเนื้อเกษตรก็ดีหมูไก่อะไรก็มีเยอะแยะอาหารทะเลก็มีใช่ไหมครับ เราก็เลยใช้อย่างนี้ดีกว่า ก็งาน service มันก็ละเอียดอ่อนนะครับ ก็เรื่องการดูแลลูกค้า แล้วก็ manage พนักงานนะครับสำคัญมาก แล้วก็ quality control สำคัญที่สุดเลยผมว่าในสำหรับร้านอาหารนะ เพราะว่า ลูกค้ามามันอาหารเรามันคือ product หลักๆของเราเลย เพราะเราก็ถ้าพูดถึง service เราก็ไม่ได้เป็นแบบ key factor เท่าไหร่ เพราะว่าเราก็คือ order แล้วก็ แบบ self กึ่งกึ่ง self service ใช่ไหมครับ ก็คือ quality control สำคัญที่สุด ตอนนี้คือตอนนี้เราก็คือตอนแรกก็plan ที่จะเข้าแบบ ตามห้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่ว่า 3-4 เดือนที่ผ่านมาก็ดูจากเศรษฐกิจแล้ว ดูจาก observe ตลาดรอบๆ มันก็ พวก industry restaurant มันก็โดนหนักอยู่ เราก็เลยยังช่วงนั้นเลยยังหยุดการขยายอยู่ ตอนนี้ก็เลย pop up เยอะ ออกตามงานเทศกาล
อีเวนต์ต่าง
อีเวนต์เทศกาลเพราะว่าแต่เราก็เลือกงานเพราะแต่ละงานมันคือ target group เราก็ต้องไปร้านที่คนเข้าใจอาหารเราด้วยใช่ไหมครับ เราก็เลยเลือกแบบใช้ไปทางนั้น แล้วก็อนาคตก็อาจจะมีเพิ่มสาขา หรือจะทำเป็นแบบ food truck อะไรอย่างนี้ อยากเริ่มต้นใช่ไหมครับ ก็ถ้ามีไอเดียที่คิดว่าเจ๋งก็ เชื่อมั่นในไอเดียนั้น แล้วก็ survey คืออย่างตอนผมเรียนก็แบบโอ๊ยมันต้องทำ market research อะไรอย่างเงี้ย เราก็ทำบ้างนะครับ แต่ว่ามันสำคัญที่สุดไหม ผมก็ไม่ได้เห็นว่ามัน สำคัญมาก เราแค่รู้ว่าแบบ ดูเทรนด์ ดูว่าตอนนี้คนผู้บริโภคเป็นไง คนเริ่มเปิดกับ Product แบบนี้ขึ้นมากขึ้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ เราก็ทำใช่ครับ แล้วก็เริ่มหลักเล็ก ผมในความรู้สึกเราเริ่มเล็กแล้วค่อยโต เพราะ risk มันก็โอเคมันมี risk แต่มันไม่หนักเท่าแบบเริ่มใหญ่ๆ ถูกไหมครับ ใช่ก็เริ่มจากเล็กๆ แล้วค่อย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 ไป
สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพโดย นิตยสารตั้งตัว วางแผงทุกต้นเดือน